ใกล้ๆไมค์นิดนึงนะคะ เริ่มเลยค่ะนักข่าวเชิญค่ะ คุณอลงกรณ์พูดถึงการไปงานภาพรวมของการไปงานแล้วเชิญชวนได้เลย
ก็จริงๆแล้วก็ขอฝากนะครับว่า B-QUIK KHAO YAI MARATHON นะครับที่จะจัดขึ้นวันที่ 11-12 มกราคมนะครับก็เรียกได้ว่าไปวิ่งงานมาตรฐานในเส้นทางที่สวยงามนะครับไปวิ่งไปเที่ยวนะครับ ก็เริ่มสมัครได้ครับที่เขาใหญ่มาราธอนนะครับ
พูดถึงงานวิ่งครั้งนี้หน่อยค่ะแบบว่าอยากให้แฟนๆเตรียมตัวมายังไงบ้างคะกับการที่จะไปวิ่งมาราธอนไปพร้อมๆกับ B-QUIK อะค่ะ
จริงๆก็ถ้าจะให้แนะนำนักวิ่งอยู่แล้วเนี่ยก็คือคงจะไม่กล้าแนะนำนักวิ่งนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าคิดว่านักวิ่งเองเนี่ยก็คือน่าจะรู้อยู่แล้วว่าต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือว่าการเดินทางเนี่ยนะก็คือไปถึงเขาใหญ่เนี่ยยังไงเนี่ยก็คืออยากให้เตรียมความพร้อมของรถนะคะในการที่จะเดินทางไปนะคะแล้วก็จริงๆแล้วถ้าจะบอกว่าอากาศดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็ในการวิ่งครั้งนี้เนี่ยมีตั้งแต่มาราธอนนะคะฮาล์ฟมาราธอนมินิมาราธอนนั่นก็คือว่าสามารถที่จะเลือกนะคะว่าจะเข้าแข่ง race ไหนที่เหมาะสมกับตัวเองได้นะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนไปเยอะๆนะคะค่ะ
แล้วในฐานะพรีเซนเตอร์ล่ะคะลงด้วย
ครับ
ค่ะ ในฐานะพรีเซนเตอร์ลงด้วย
ก็อยากจะให้มากันเยอะๆนะครับผมก็ลงวิ่งด้วยเหมือนกันนะครับผมมา รักษาสุขภาพนะครับผมแล้วก็มาวิ่งชมกับบรรยากาศดีๆนะครับอากาศดีๆที่เขาใหญ่กันนะครับผมอยากให้มากันเยอะๆครับสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่30พฤศจิกายนนะครับผมฝากไว้ด้วยครับ
โอเคค่ะเรียบร้อยไหมคะ มีใครอะไรเพิ่มเติมไหมคะ โอเคค่ะโอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมาก